สวัสดีค่ะ กระโปรงทรงสอบนะคะ เอวเล็กสะโพกใหญ่เป็นเอวหักนะคะ ด้านหลังเป็นซิปหลัง ผ่าหลังนะคะ เกล็ดตายหน้าหลัง เอว 34 สะโพก 46 ความยาว 26 ใต้ขอบนะคะ เป็นเอวเล็กสะโพกใหญ่สะโพกใหญ่เกินมาตรฐานนะคะ ตรงนี้จะเป็นกลางหน้า จากริมบนลงมาประมาณ 2 นิ้วตีเป็นเส้นเอวเลยค่ะ ทำหน้าหลังไปพร้อมกันเลยค่ะ จากเส้นเอววัดลงมา 20 เซน แบ่งครึ่ง 10 เซน 20 เซน แบ่งครึ่ง 10 เซน ตีมาเป็นเส้นสะโพกเล็กหรือเส้นหน้าท้องค่ะ เส้นสะโพกใหญ่ หาสะโพกนะคะ 46 นิ้วเท่ากับ117 บวกหลวม 3 ถึง 4 นะคะ ตัวนี้จะบวก 3 ได้ 120 นะคะ หาร 4 ได้ 30 ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ เพราะว่ามีหน้าท้องมีสะโพก ถ้ามีหน้าท้องแต่ว่าไม่มีสะโพกก็จะบวก1ลบ1นะคะ อันนี้มีทั้งหน้าท้องและมีทั้งสะโพกก็ทำหน้าหลังเท่ากันเลยค่ะ วัดมาค่ะ 30 เซน 30 เซน 30 เซน ตีเป็นเส้นข้าง เส้นข้างนะคะ เส้นข้างของชิ้นหน้า ทำชิ้นหลังนะคะ หน้าหลังเท่ากันวัดมาค่ะ 30 เซน จากด้านข้างนะคะ วัดมาได้เลยค่ะ 30 เซน 30 เซน ตีตรงมาค่ะ เป็นเส้นกลางหลังนะคะ เป็นเส้นซิป เป็นเส้นซิปนะคะ เส้นกลางหลัง ได้แล้วก็จะหาเอวนะคะ 34 86 หาร 4 21 ครึ่ง วัดมาค่ะ จากกลางหน้าวัดมา21ครึ่ง บวกเกตมา3เซนค่ะ จะ มีช่องว่างนะคะเดี๋ยวจะต้องปรับ ด้านหลัง วัดเข้ามาทั่วๆไปเนี่ยคือ1เซนแต่ตัวนี้แบบเอวหักด้านหลังจะไม่มีเนื้อวัดมา เซนครึ่ง ตีมาที่เส้น สะโพกได้เลยค่ะ เอว21ด้านหลังจะทำ2เกตนะคะ เกตละ2เซนก็เท่ากับ4เซนวัดมาค่ะ4เซน ก็จะมีช่องว่างนะคะ เราจะต้องปรับช่องว่าง ถ้าเราโค้งไปเลยเนี่ยเขาจะ ด้านหลังโค้งน้อยด้านหน้าโค้งมากนะคะ ด้านหน้าเขาจะโค้งมากด้านหลังเขาจะโค้งน้อยเวลาวางผ้าก็ จะมีริ้วได้นะคะเพราะว่าเส้นเขาไม่ตรงกัน แล้วสวมใส่ก็จะไม่ค่อยสบายด้วยถ้าเราปรับเนี่ยก็การสวมใส่ก็จะสบายกว่ากันนะคะ ตอนนี้วัดได้8เซน ด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ยได้8เซน ตอนนี้เอวที่โค้งได้จากด้านข้างเนี่ยเต็มที่ก็คือ3เซน ถ้าโค้งมากกว่า3เซนนี่เขาก็จะโค้งเกินไปนะคะสะโพก8เซน เราก็ลบ6นะคะพอเราจะโค้งเข้ามา3ก็จะเหลือส่วนต่างอีก2เซน เราก็วัดมาก่อนค่ะ3เซน3เซนปรับให้เขาเท่ากันก่อน โค้งมาได้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะเต็มที่ก็ประมาณนี้ค่ะ3เซน จะไม่เยอะกว่านี้นะคะสะโพกเขาจะโค้งเกิน2เซนเดี๋ยวเราจะต้องทำเป็นเกล็ดแล้วก็ปิดตายนะคะ อันนี้หาเกล็ดก่อนค่ะ ถ้าเป็นเกล็ดเดียวเราก็จะแบ่งครึ่งได้เลยนะคะอันนี้จะทำ2เกล็ดเราก็จะวัดจากตรงนี้มาตรงนี้หาร3ด้านหลังหารแล้วก็จะได้ประมาณ8เซนครึ่งนะคะวัดเข้ามาได้เลยค่ะ8เซนครึ่ง จากจุดนี้นะ8เซนครึ่งแล้วก็วัดถัดมา เราทำ2เซนนะคะเกล็ดด้านหลัง ความยาวของเกล็ด14 เซนแบ่งครึ่งนะคะตีลงมา14 เซน เป็นเกล็ดด้านหลัง เกล็ดด้านหลังเนี่ย เราขนานมากับเส้นซิปเลยนะคะ ซิปด้านนอกที่ยังไม่ได้วัดเข้ามานะคะเส้นกลางหลัง ถ้าคือไม่ปัดมาด้านเส้นกลางหลังนะคะถ้าปัดออกได้ประมาณครึ่งเซน ปัดออกได้ครึ่งเซน แล้วก็ตรงขนานตรงๆได้เลยแต่ว่าจะไม่ปัดมาด้านหน้านะคะ ช่องว่าง3 เซน3 เซนครึ่ง4 เซนตัวนี้ไซส์กลางๆนะคะ3 เซนครึ่ง ช่องว่างเนี่ยไม่ตายตัวนะคะขึ้นอยู่กับไซส์ ได้แล้วก็วัดถัดมา2 เซนเป็นเกล็ด แบ่งครึ่งนะคะแล้วก็ตีเกล็ดยาวลงมา12 เซน ตีเป็นเกล็ดได้เลยค่ะ ถ้าเกล็ดแรกปัดนะคะเกล็ดที่2ก็จะปัดนะคะถ้าเกล็ดแรกตรงเกล็ดที่2ก็จะตรงนะคะ วัดลง1 เซนนะคะเผื่อคว้านเอวด้านหลัง ชิ้นหลังก็เสร็จนะคะ เกล็ดด้านหน้า2 เกล็ดแล้วก็ แบ่ง3ส่วนเลยค่ะ ถ้าเป็นเกล็ดเดียวเราก็จะแบ่งครึ่งนะคะอันนี้เป็น2เกล็ดแล้วก็จะ แบ่ง3ส่วน วัดเข้ามา9 เซน วัดถัดมา เซนครึ่ง เกล็ดด้านหน้า3 เซนนะคะแล้วก็เป็น2เกล็ดก็เซนครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วก็ตีลงมา10 เซนได้เลยค่ะเส้นหน้าท้อง เหมือนกับด้านหลังนะคะถ้าเราจะเฉียงก็คือปัดออก ด้านข้าง ครึ่งเซน ไม่มีปัดไปกลางหน้านะคะเขาจะไม่สวย3 เซนครึ่ง3 เซน3 เซนครึ่ง4 เซนนะคะประมาณนี้ช่องว่างตัวนี้ก็ใช้3 เซนครึ่ง แล้วก็วัดเป็นเกล็ดมาอีกเซนครึ่งตีตรงลงมา ด้านหน้าลง1 เซนนะคะคว้านเอว ช่องว่างอีก2 เซนนะคะเราก็จะทำเป็นเกล็ดตาย เกล็ดทั้งหมด4 เกล็ดเนี้ย เย็บนะคะแต่ว่าจะอีก2เกล็ดอีก2 เซนเนี่ยจะทำเป็นเกล็ดตาย ถ้าคนที่มีหน้าท้องเยอะๆนะคะด้านหลังแอ่นเนี่ย เราก็จะใช้เกล็ดเดียวนะคะถ้าใช้2เกล็ดเนื้อผ้าจะเหลือได้เราก็จะใช้เกล็ดเดียว ต้องดูหุ่นลูกค้าเหมือนกันนะคะ อันนี้2เกล็ดเราก็จะแบ่งครึ่งในส่วนนี้นะคะ แบ่งครึ่ง ก็1เซนนะคะด้านหลังอีก1เซน ครึ่งเซนครึ่งเซนก็ตีมาที่เส้นหน้าท้องค่ะอันเกล็ดนี้จะปิดตายนะคะ นี้ก็แบ่งครึ่งค่ะ ตีตรงลงมาเส้นหน้าท้องนะคะครึ่งเซนครึ่งเซนก็เป็น1เซนนะคะ อันนี้ก็จะปิดตายนะคะ ดูความยาวกระโปรง ตามต้องการนะคะส่วนมากถ้าไซส์ใหญ่ก็จะยาว26ตีตรงมาเป็นความยาวกระโปรงนะคะ ปลายสอบนะคะไซส์ใหญ่แต่ก็ใส่ทรงสอบนะคะแต่ว่าถ้ามีสะโพกเนี่ยยังไงก็มีหน้าขานะคะ ลงมาประมาณ7เซนถ้าคนไซส์เล็กก็5เซนนะคะ ทำทรงสอบอยู่ที่3เซน3เซนนะคะ ตีมาค่ะ ถ้าเราไม่วัดจากสะโพกลงมา เป็นแบบเส้นหน้าขานะคะเราตีจากสะโพกมาเลยเนี่ย เนื้อผ้าที่หายไปตรงหน้าขาเนี่ย ประมาณครึ่งเซนนะคะ รวมรอบตัวเนี่ยก็เป็น2เซนจะทำให้ลูกค้าตึงได้นะคะ ใส่แล้วจะอึดอัดไม่สบายเราต้องดูต้นขาด้วยนะคะถ้าคนมีสะโพกใหญ่เอวเล็กเนี่ย ส่วนมากก็จะมีต้นขา ผ่าด้านหลังจะลงเท่าไหร่ถ้าจากเอวลงมา เอวเข่าเนี่ยก็จะ20นิ้ว ถ้าไม่สูงนะคะทั่วๆไป ถ้าสูงก็21 22อันนี้20นิ้วคือเราจะไม่ผ่าตรงนี้เขาจะก้าวยากเพราะว่าเข่า ให้เหนือเข่าขึ้นมาหน่อยหนึ่งจะได้ก้าวสะดวกนะคะ ส่วนมากไซส์ใหญ่มี น่องนะคะเขาก็จะเป็นแบบเกยซ้อนกันจะไม่ผ่าแยก ได้แล้วเราก็จะตัด พับเส้นข้างได้เลยค่ะ ปิดเกล็ดตายนะคะเกล็ดตรงที่1เซนเนี่ยปิดตายไปเลยค่ะ กระดาษพองประมาณนี้วางได้นะคะทบด้านหน้า อันนี้เราก็จะปิดเกล็ด คว้านเอวนะคะ ส่วนมากสะโพกประมาณนี้ก็ขอบโค้งค่ะ ประมาณนี้นะคะวางได้ ชิ้นหลัง ปิดตายนะคะเกล็ด1เซน ตรงนี้เย็บนะคะ ตรงนี้ก็เย็บ คว้านเอว พอเย็บเกล็ดเสร็จนะคะ เข้าซิปเรียบร้อยเนี่ยเราจะต้องเช็คเอวก่อน